โอ้โห เดี๋ยว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OFF Run Channel นะครับ ก็วันนี้เรา กำลังจะไป ขับรถเล่นกันนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดี แต่ดูจากสถานการณ์เมฆข้างหน้าแล้วก็ไม่รู้ว่าฝั่งนั้นฝนจะตกหรือเปล่านะ ขอภาวนาอย่าให้ฝนตกเลย เห็นเขาบอกว่าพายุจะเข้าด้วยนะวันสองวันเนี้ย ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่แดดก็อย่างนี้ก็ไม่น่าจะตกนะ โอ้น้ำที่เราล้างไปยังฝังอยู่อีกเนี่ย เยี่ยม ช่วงนี้ฝนมันก็ตกเดี๋ยวตกบ้างไม่ตกบ้างก็ สำหรับเพื่อนๆก็ขับก็ ดูกันดีๆด้วยทุกคนว่ามัน โอเคไหมการ ขับมอเตอร์ไซค์ของเราก็อันตรายเนาะ ก็อาจจะต้องดูสภาพอากาศอะไรอย่างนี้ก่อน แต่ผมยังอยากรู้อยู่ดีนะว่าคนที่แบบใส่ท่อมาอย่างเงี้ยใส่ท่อแบบที่มันไม่มีเซอร์โวอะแล้วมันไฟมันแจ้งเตือนกันไหมอะ ผมว่าก็น่าจะมีเตือนกันบ้างเนาะ แล้วเวลาเพื่อนๆมีไฟแจ้งเตือนเนี่ยเพื่อนๆทำกันยังไงอะถ้ารู้ก็ถ้าของเพื่อนๆมีแบบอย่างที่ผมบอกอะมีไฟแจ้งเตือนขึ้นหลังจากเปลี่ยนท่อมาก็คอมเมนต์บอกกันข้างใต้คลิปนี้ได้ด้วยนะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างถ้า เพื่อนๆอยากให้เราทำคลิปอะไรหรือว่าแต่งอะไรเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้นี้ได้เลยนะเราอ่านทุกคอมเมนต์เราจะพยายามทำ ตามที่เพื่อนๆต้องการแต่ตอนเนี้ยโอ้โห เดี๋ยว รถกูเพิ่งล้างมา เดี๋ยว โอ้โห ค่อยๆคลานใครจะไปเลย กูค่อยๆคลานละ แล้วอย่างนี้เราก็ไม่กล้าขับแรงนะแบบกลัวมันจะดีดใส่คนข้างหลังแล้วรถเราก็เลอะด้วยอะประเด็น ก็เลยแบบผมก็เลยค่อยๆขับให้คันอื่นไปก่อนดีกว่า น่าจะดีกว่า ประเด็นคือรถเราก็เพิ่งล้างเมื่อเดือนทุกคนก็เลย ไม่อยากให้มันเลอะสักเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะเลอะแหละมั้งดูจากสภาพทรงละ คือดีดขึ้นมาไหม แค่นั้นเอง ดีดปะวะ ดีดขึ้นมาจริงด้วยทุกคน โอ้ย โอ้โหสกปรกมาก ฝน ชิบหายแล้ว ฝนก็จะตกแล้วเยี่ยม very good ก็ ตอนนี้ เราไม่ต้องกลัวอะไรนะทุกคนเรากลัวแค่ฝนอย่างเดียวว่ามันจะตกมาก่อนเรา จะกลับหรือเปล่า ก็ตอนนี้ ผมว่าผมจะไปกินเฉาก๊วยแถวๆไอ้เนี่ยห้วยขวางอะทุกคนมันอร่อยมากเลย คือตอนเด็กๆคุณพ่อผมมาเขาเคยซื้อมาให้ผมตอนกินตอนเด็กๆแล้วทีเนี้ย หลังจากนั้นประมาณตั้งแต่ตอนเด็กๆจนโตมาผมไม่เคยได้กินอีกเลยนะเพิ่งมากินเมื่อ ประมาณ ครึ่งปีที่แล้วแล้วพอมากินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยอ่ะ เคยเป็นไหมแบบตอนเด็กๆเราเคยกินอะไรแล้วพอโตมาแบบ เราไม่ได้กินสิ่งนั้นมานานแล้วมันรู้สึกว่ามันเฮ้ยโอเคเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็กะว่ากำลังจะไปกินแล้วก็จะขับกลับแต่ทีเนี้ยปัญหาเรื่องฝนเราต้องหนีฝนทุกคนลุย โอ้ย ฝนไม่น่าตกแล้วหรือเปล่า โอ้ อย่างที่ผมบอกนะทุกคนก็คือเมืองไทยเนี่ยมี2ฤดู ฤดูฝนกับ ฤดูร้อน แต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นฤดูฝนมากกว่าฤดูร้อนนะทุกคน ฤดูหนาวนี่คือเขาบอกว่ามีฤดูหนาวด้วยนะประเทศเนี้ยแต่ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เฮ้ยไม่กินน้ำมาหยดฝนหรือเปล่า คืออย่างไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งตกเลยขอให้ผมถึงร้านก่อน ผมว่าตกแล้วล่ะตกแล้วล่ะตกแล้วล่ะอันนี้ตกจริงตกจริง ตกจริงว่าเรายังไม่ควรทำยังไม่ควรเปิดโหมดโฟล์ คือตอนนี้ก็เป็นการรีวิวกล้องไปในตัวนะทุกคนรีวิว GoPro แล้วนี่แหละ รู้สึกว่าเราคิดถูกมากเลยที่เราไม่ได้ใส่กางเกงมานูดี้มา ไม่งั้นเปิดอีก ก็ตอนนี้ก็เป็นการรีวิว GoPro นะทุกคนว่ามันจะกันน้ำได้หรือเปล่าเพราะเราเป็นของเรามันเป็น GoPro 9 ทีเนี้ยมันยังไม่มีเคสยังไม่มีอะไรป้องกันเลยเราก็ ต้องลุ้นกันแล้วแหละว่าน้ำจะเข้าไหม โอ้โห เพิ่งล้างรถมา เพิ่งล้างรถมา เยี่ยม เยี่ยม วิธีเรียกฝนเมืองไทยนี่ได้ผลจริงนะ ได้ผลกว่า วิธีอื่นอีกทุกคนคือถ้าอยากให้ฝนตกอ่ะ วิธีเดียวเลยคือล้างรถ ตกแน่นอน เนี่ยของผมเพิ่งล้างมาเมื่อวานเนี่ยตกแล้วเนี่ยวันเนี้ย สุดยอด สุดยอดไปเลย ดีดยับยับ ผมว่าเราไม่น่าได้ไปกินเฉาก๊วยแล้วล่ะทุกคนเราน่าจะได้กลับบ้านแล้วล่ะทุกคน โอ้ย ก็ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะจ๊ะ ตกหนักด้วยโอ้ย ขอฝ่าได้ไหม20 วิไม่เอาไม่ฝ่า รอดีกว่า โอ้ย โอ้ย เพื่อนๆเคยเป็นไหมว่าแบบเราเพิ่งล้างรถมาแล้วทีเนี้ย พอล้างรถมาเสร็จใช่ป่ะแม่งพอเราออกมาปุ๊บเราอยากแบบขับรถมาชิวๆกินบรรยากาศกินลมอะไรเงี้ย ออกมาปุ๊บฝนตกเพื่อนๆรู้สึกไงกันบ้าง เซ็งเซ็งเหมือนผมป่ะ เราจะทันไฟเขียวนั้นไหม เราจะทันหรือเปล่าเนาะ โอ้ย โอ้ยเราไปแล้วดีกว่า ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขับรถวนรถกลับบ้านก่อนแล้วกัน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะทุกคน